ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สำหรับคลิปนี้พาท่านผู้ชมมารับชมแนวทางเลขรัฐบาลไทย กันเลยเนาะจ้าเนาะ มาเก็บเกี่ยวข้อมูลกันต่อ สำหรับเลขห้าน้อยหยุดเด้อจ้าเด้อ เลขห้าน้อยหยุดหกมื้อเนาะจ้าเนาะ สำหรับแนวทางเลขห้าน้อยมาพ้อกันอีกเทื่อนึงคือวันที่ห้าเนาะจ้ะเนาะ จังมาพ้อกันเนาะจ้ะ เอ่อ ช่วงนี้เฮากะมาหาแนวทางรัฐบาลไทยกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะ ก่อนจะไปรับชม แอดมินหนูน้อยก็ฝากคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้ว แอดมินหนูน้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องน้ำเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดที่บ่อยากพลาดคลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นำจังสิบ่พลาดทุกคลิป ที่แอดมินได้นำมาลงให้เนาะจ้ะเนาะ พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศยามแลงๆเด้อจ้ะเด้อ ยามแลงๆของวันที่ยี่สิบเก้าเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศเบิ่งดอกไม้ บ่รู้ว่าสิไปถ่ายไสเนาะท่านผู้ชมเนาะ มันบ่มีหม้องถ่าย อยู่แต่ในบ้านเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งสบู่เด้อจ้ะเด้อ สบู่ตอนนี้จะมีสูตรระเบิดขี้ไคล น้ำนมข้าว สลายฝ้า แล้วก็แครอทเด้อจ้าเด้อ สำหรับเร่งขาวนั่นเบิดแล้วเนาะจ้าเนาะ แอดมินยังบ่ทันได้สั่งของเด้อจ้าเด้อ แอดมินขายเบิดล็อตนี้ก่อน แอดมินจังจะสั่งเนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดที่ สั่งเข้ามาตอนนี้ก็ เร่งขาวเบิดเนาะจ้าเนาะ ให้เอาสูตรอื่นไปก่อนเนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดสนใจ สบู่แล้วก็ครีม โทรมา เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม เด้อจ้าเด้อ เมมเบอร์ทักไลน์หาแอดมินได้เลยเนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดที่ติดตามแอดมินทางเพจ แต่ก่อนนั้นเป็นเพจ อืม หนูน้อยแฟนเพจเด้อจ้าเด้อ ตอนนี้แอดมินได้เปลี่ยนชื่อเป็นเพจสบู่แล้วเนาะจ้าเนาะ ก็เป็นเพจหนูน้อยนั่นล่ะเนาะจ้าเนาะ แอดมินได้นำสบู่ลงไป วางขายทางเพจ สำหรับท่านใดสนใจ ก็ ให้ทักข้อความเพจได้เลยเนาะจ้าเนาะ มารับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้ะเนาะแอดมินได้ นำอาจารย์ท่านใดมาฝากท่านผู้ชม แอดมินก็ขอบคุณสำหรับแนวทางของอาจารย์ทุกๆท่านเด้อจ้ะเด้อมาเบิ่งท่านแรกกันเลยเนาะจ้ะเนาะอาจารย์อินตาเพชรใจแสงเนาะจ้ะเนาะ งวดที่ผ่านมา งวดวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาเนาะจ้ะเนาะสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านก็ได้ให้มา วิ่งบนเก้าเนาะจ้ะเนาะท่านได้จับให้ ชุดสามตัวคือห้า เก้าห้าสองเนาะจ้ะเนาะคู่โต๊ดก็ จะมีเก้าสอง ห้าสอง ห้าเก้าเนาะจ้ะเนาะล่างสี่เก้าแปดเก้า อันนี้งวดที่ผ่านมาเด้อท่านผู้ชม ก็ได้เข้าไปทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะเนาะเข้าไปทั้งบนและล่างเนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งงวดนี้กันเลยเนาะจ้ะเนาะ หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะจ้ะเนาะอาจารย์อินตาเพชรใจแสงให้มานะคะ เด่น วิ่งบน วิ่งบนก่อนนะคะวิ่งบนแปดเนาะจ้ะเนาะวิ่งบนแปดเลขเด่น สองสามแปดเนาะจ้ะเนาะสองสามแปดชุดกันก็จะมีห้าสามแปดและหนึ่งสามแปด คู่โต๊ดบนก็จะมีสามแปด ห้าแปด สองแปดเนาะจ้ะเนาะท่านก็ได้วงไว้ เด่นสามแปดเนาะจ้ะเนาะ ข้าง ข้างล่างเนาะจ้ะเนาะก็จะเด่นศูนย์ ก็จะมีศูนย์สอง ศูนย์ห้า สามห้า วงกลมไว้ที่ศูนย์ห้าให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้ะเด้อแอดมินนำมาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะแอดมินขอบคุณสำหรับแนวทางอาจารย์ อินตาเพชรใจแสงเด้อจ้ะเด้อขอบคุณสำหรับแนวทางเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งท่านต่อไปเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านต่อไปก็จะเป็น ร้อยสิบหน่วยเนาะจ้ะเนาะของหนุ่มนาว่าเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางแบบนี้ให้ท่านผู้ชม มาแคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะเด้อเพื่อเก็บข้อมูลไว้เนาะจ้ะเนาะเป็นแนวทางในงวดถัดไป ร้อยสิบหน่วยของหนุ่มนาว่าเนาะจ้ะเนาะให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อจ้ะเด้อแอดมินบ่อ่านเพราะว่าตัวเลขหลายตัวเนาะจ้ะเนาะ ร้อยสิบหน่วยท่านผู้ชมมีสถิติเก่าอยู่เนาะจ้ะเนาะคือข้างบน สำหรับข้างล่างนั่น ก็จะเป็นหลักร้อยสิบหน่วยที่อาจารย์ท่านได้จับไว้ให้เนาะจ้ะเนาะอาจารย์ท่านได้จับไว้ให้ ท่านผู้ชมเลือกเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ทุกแนวทางแอดมินนำมาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะก่อนจะตัดสินใจลงทุนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านต่อมาเนาะจ้ะเนาะอันนี้แอดมินเห็น เด้อจ้ะเด้อเห็นอีหลีเข่าอีหลีเนาะจ้ะเนาะ พ่อค้าขายผักเนาะจ้ะเนาะแอดมินหนูน้อยก็ขอบคุณสำหรับแนวทาง ที่เพื่อนๆทางกลุ่มเพิ่นแชร์มาให้เนาะจ้ะเนาะแอดมินหนูน้อยก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณพ่อค้าขายผักด้วยที่นำแนวทาง มาให้เนาะจ้ะเนาะ หนึ่งกุมภาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พ่อค้าขายผักเนาะจ้ะเนาะแนวทางพ่อค้าขายผัก ก็จะมีห้าหก ห้าสาม แปดสาม แปดห้า เจ็ดหกไปกลับด้วยบนล่างเด้อจ้าเด้อ วงกลมไว้ที่แปดสามเนาะจ้ะเนาะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ตรงใจ เลขในใจของท่านผู้ชมบ่เนาะจ้ะเนาะสำหรับถ้าตรงให้หยิบจับไปเป็นแนวทางเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะจ้ะเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขสามารถมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะเนาะ แอดมินนำมาเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีสามท่านเท่านี้เด้อจ้ะเด้อ แอดมินขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะจ้ะเนาะยังสื่อสารบ่ทันได้ดีปานใดเนาะท่านผู้ชมเนาะยังขัดขัดข้องๆอยู่ เว้าอิหยังผิดแอดมินก็ขออภัยเด้อจ้าเด้อเพราะว่ายังบ่ทันได้ถนัดแบบนี้เนาะจ้ะเนาะบ่คือแนวทางเลขฮานอยสำหรับรัฐบาลไทยก็ยังบ่ทันได้นั่นยังบ่ทันได้ถนัดปานใดเด้อท่านผู้ชมเด้อเว้าติดขัดแหน่แอดมินก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ มีเท่านี้พ้อกันใหม่คลิปหน้า แอดมินก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ขอให้ทุกท่าน โชคดีทุกคนเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ